สวัสดีครับทุกคน ได้ยินเสียงกดเลข8หน่อยสิ เดี๋ยวตามเพื่อนก่อน เสียงชัดไหม ไม่รู้ว่ามีเสียงฝนแทรกหรือเปล่านะ สวัสดีวันอาทิตย์ครับ สวัสดีครับพี่สิริรัตน์ พี่เอลซ่าพี่ต้น พี่ NP มา เอาเทคนิคอะไรไปใช้กันดีวะ <laughs> อ่ะ มีใครในห้องนี้อ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่ก็ได้ ระหว่างนี้พูดคุยกันซะหน่อยครับเป็นไงกันบ้าง โหหน้าใหม่ๆทั้งนั้นเลย สวัสดีครับทุกคน ชื่อไม่คุ้นกันหมดเลยอ่ะ มีใครเคยเข้าไลฟ์ของผมแล้วตั้งแต่วันธรรมดาเคยเข้าไลฟ์มาก่อนแล้ว กดเลข2หน่อยสิ เคยเจอกันมาก่อนแล้ว แต่ผมแค่จำไม่ได้ <laughs> มีไหม โหแสบตามากแป๊บนึงนะทุกคน ขอเบาไฟซะหน่อย อ่ะโอเค คุณภาพสายตาดีขึ้น พี่เคเคโอเค มีหลายคนอยู่นะ ส่วนใครเป็นมือใหม่เพิ่งเข้าไลฟ์ผมเป็นไลฟ์แรกไหนกดเลขหนึ่งหน่อย เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกเลยเนี่ย ต้อง test ว่ะ ขอ test หน่อยนะ กดเลขหนึ่งมา ฮาร์ดมีสาวอยู่ในไลฟ์ซะด้วย เดี๋ยวขอ test ก่อนนะทุกคน มา มีเลขหนึ่งอยู่อีกคนโหมี4คนเดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่นะจะได้สอนทีเดียวทุกคน ฝั่งนี้เป็นไงกันบ้างก็คือถ้าเกิดว่าเข้าไลฟ์นี้ได้แสดงว่าทุกคนก็ มีพอร์ตเป็นของตัวเองแล้วใช่ไหม อยากเรียนรู้อะไรเพิ่มครับ ถามกันเข้ามาระหว่างรอเพื่อน นะ อยากเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมแสดงว่าทุกคนในห้องนี้ถ้าเกิดว่าเข้าไลฟ์ของผมได้แสดงว่ามีพอร์ตเป็นของตัวเองแน่นอนแล้ว วันนี้พิมพ์ความปรารถนาหรือ why ของตัวเองมาครับเป้าหมายในการเข้าไลฟ์นี้พิมพ์ มาคนละ1อย่างก็ได้นะทุกคน หรือว่าคนละ20อย่างก็ได้ครับ ระหว่างรอเพื่อนๆจะขอ test ด้วย คู่เงิน GU test ซะหน่อย นะให้เวลาพิมพ์อยู่นะ ไม่มีคำถามปิดไลฟ์นะครับ <laughs> บอกไว้ก่อน แสดงว่าทุกคนไม่ได้ต้องการอะไรเลยอ่ะ มี2คนเองเหรอ <laughs> มีคนอยากได้ผลลัพธ์แค่2คนพี่ประมาณบูสวัสดีครับ เดี๋ยวดูเคลเนอร์กับ เมสซ่าหน่อยแล้วกัน3ไม้ win ครับ แสดงว่ามีเทคนิคเป็นของตัวเองแล้วใช่ไหม ไม้นี้ ไม่ได้ทบนะทุกคน ลืมครับ ไม้ test เรา ไม่รู้หลุดไหมน่าจะหลุดแหละ ไม้เปิดยังวิ่งไม่ผ่านเส้นเลย ปิดไปเส้นหนึ่งสิ มือใหม่ยังไม่ค่อยมีสมาธิ ดีครับ เอาเทคนิคอะไรดีวะ เทคนิคคู่สัญญาณแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าใช้สัญญาณยังไงก็ง่ายกว่าอยู่ดีครับ ก็ใครเรียนไปแล้วก็เรียนซ้ำก็ได้ครับแล้วก็เดี๋ยวไปลุยกันในเรื่องของสถานการณ์จริงกัน เดี๋ยวดูคู่เงินที่ ใช้คู่กับสัญญาณก่อนนะ ตอนนี้มีคู่เงินอะไรบ้าง มี4คู่เงินนะทุกคน ที่สามารถ trade ได้กำไรสำหรับมือใหม่ครับ อ่ะมาดูกัน มาร์ทเกิดอะไรขึ้น อย่าเด้งสิจาน เป้าหมายวันนี้ตามแก้ loss ครับ ค่อยๆไปนะครับพี่ คือถ้าวันนี้รีบเกินไปอ่ะบางทีแล้วมันอาจจะเจ๊งกว่าเดิมด้วยนะคือมันต้องอยู่ในแผนของเราด้วยเรามีแผนทั้งเก็บ win แล้วผมอยากให้พี่โฟกัสในเรื่องของแผนในการตาม loss ด้วยไม่ใช่พี่ตะบี้ตะบันเอาวันเดียว10ไม้เลยอ่ะมันเวอร์เกินไปครับพี่ลองทุกคนต้องลองคิดดูก่อนว่าคือเราโดน loss ไปเท่าไหร่แล้วเราอยากได้กำไรเท่าไหร่ อ่ะมาดูในเรื่องของมือใหม่ก่อนเลยนะทุกคน วันนี้คือถ้าเกิดว่ายังตั้งกราฟไม่เป็นอ่ะพี่เลือกคู่เงินที่ตรงกับหน้าสัญญาณมาก่อนเลยครับ อย่างคู่เงินเนี้ยเขาเรียกว่า EU ใช่ไหมเราก็เปิด คู่เงิน EU มาก่อนเลย เปิดคู่เงิน EU แล้วตอนแรกเป็นกราฟแบบนี้ใช่ไหม พี่เลือกมาที่แท่งเทียนนะ แบบนี้ครับ แล้วก็ตั้งโฟกัสที่ time frame 1 min หรือ 1 นาที มันจะหมายความว่ากราฟ 1 แท่งเนี้ยทำงาน 1 นาทีครับ1แท่ง1นาทีเมื่อไหร่จะเปลี่ยนแท่งใหม่ แต่ก็คือคู่เงินเดิม ซึ่งทำไมถึงต้องเป็น 1 นาที เพราะว่าเราใช้สัญญาณ trade 1 นาทีของ Broker 8x อยู่ครับ เพราะฉะนั้นทุกคนตั้ง time frame เป็น 1 นาที แล้วเลือกคู่สัญญาณ ที่ตรงกันออกมาให้หมดเลยเนี่ยอย่างอันเนี้ยที่มาคู่เงินล่าสุดก็คือคู่เงิน GJ ถูกไหม มาดูคู่ GJ เนี่ยตั้ง time frame เป็น 1 นาทีเนี่ยมันก็จะตรงกันพอดีครับ ใครทำตามทันแล้วกด 8 มาเดี๋ยวจะได้สอนเรื่องเทคนิคกัน วันนี้เอาเคลเนอร์กับเมซ่าไปกินแล้วกัน แล้วก็ คือจะมีช็อตที่เราสามารถหลบ loss ได้ด้วย นะ แล้วก็จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าทุกคนเป็นมือเก่ากันหมดอ่ะผมอยากสอนเรื่องพฤติกรรมแท่งเทียนด้วยเหมือนกันครับ เพราะว่าเรื่องนี้ผมสอนไปเยอะแล้วในเรื่องของกินเม็ดวิ่งเหนือเส้นวิ่งใต้เส้นของเคลเนอร์ จริงแล้วมันมีพฤติกรรมแท่งเทียนนะทุกคนแต่ว่าในห้องนี้มีมือใหม่ค่อนข้างเยอะครับ ไว้สอนในไลน์หน้าแล้วกัน วันนี้เอาความรู้ที่ ผมใช้หากินมา สอนเลยแล้วกัน เพราะว่าอันนี้คือเป็นเทคนิคที่ผมใช้หากินเลย นะใครตั้งทันแล้วตั้ง time frame ตั้งแท่งเทียนทันแล้วกด 8 มาก่อนครับ นะมีทันไหม โอเคแป๊บนึงนะทุกคน นะโอเค ลุยครับ มาดูกันเรื่องของเทคนิคที่ใช้คู่กับสัญญาณ1นาทีก่อนเลย ก็ วันนี้ทุกคนโฟกัสที่ Kelner ครับ KELNER Kelner Channel เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพิเศษหน่อยตรงที่มีช็อตกินเม็ดด้วย แล้วเราสามารถตัดสินใจว่าได้ว่าจะหลบ loss ไหมด้วย ตั้งทันไหมทุกคน KEL นะ อันนี้คือเส้นแบ่งค่าเฉลี่ยนะทุกคน เอาไปทีละอย่างก่อนเลยในเรื่องของเทคนิคที่คู่สัญญาณ ของเคลเนอร์นะ ทุกคนเห็นไหมว่าถ้าเกิดว่ากราฟวิ่งใต้เส้นแล้ว ให้เราหาจังหวะกดซื้อลงในแท่งถัดไปครับ เหมือนกันถ้าเกิดว่ากราฟวิ่งเหนือเส้น มันจะเป็นเทรนขาขึ้นและให้เราหาจังหวะกดซื้อขึ้น เห็นไหมเนี่ยมันจะมีเส้นแบ่งครับ ว่าเป็นในทิศทางขาลงแล้ว กับเป็นในทิศทางขาขึ้นแล้ว วิ่งเหนือเส้นให้เราหาจังหวะกดซื้อขึ้น วิ่งใต้เส้นให้เราหาจังหวะกดซื้อลง อันนี้คือเงื่อนไขแรก อ่ะใครทำตามทันกดเลข8หน่อยสิใครพอเข้าใจ ทันไหมอ่ะโอเคแล้วก็ ไปเงื่อนไขที่2ครับ โอ้เน็ตผมไม่ค่อยดีว่ะทุกคนแป๊บนึงนะ ฝนตกครับ เน็ตแย่จัด ชัดค่ะโอเคยังมีคนชัดอยู่นะ โอเคไปต่อครับทุกคน อย่าให้มันหลุด มาดูคู่เงิน EG กัน มาดูเงื่อนไขถัดไปพอเราได้ Keltner แล้วใช่ไหมทุกคนมาดูกับ เม็ด Parabolic SAR ก่อนเลยเรา เขียน PARA นะแล้วก็เลือกเป็น Parabolic SAR มาดูการตั้งค่ากัน ใช้ 0.12 นะครับ แล้วเราก็กดเลือกไปเลย แบบนี้แล้วเราก็เปิดใช้งานนะทุกคน เนี่ย ก็คือเม็ด แบบนี้เนี่ยมีขึ้นข้างบนแล้วก็ขึ้นข้างล่างด้วยเห็นไหม ให้เราโฟกัส เม็ดก่อนเลยเม็ดจะวิ่งตรงกันข้ามกับกราฟทุกคนเห็นไหมเม็ดอยู่ข้างบนกราฟวิ่งข้างล่างเม็ดอยู่ข้างล่างกราฟวิ่งข้างบนเนี่ยมันจะทำงานตรงกันข้ามกับ Keltner ครับ เมื่อเม็ดวิ่งข้างล่าง กราฟจะดันไปทางข้างบนเมื่อเม็ดวิ่งข้างบนกราฟจะดันไปทางตรงกันข้ามก็คือด้านล่างถูกไหมให้เราหาจังหวะกดซื้อลงใน ตอนที่เม็ดขึ้นเหนือแบบนี้ เอามาดูเงื่อนไขกันทุกคนถ้าเกิดแล้ว เราจะหาจังหวะเข้าซื้อยังไงถ้าเราจะหาจังหวะกดซื้อลงใช่ไหมในคู่เงิน EG นะทุกคน กราฟต้องวิ่งใต้ Keltner ของเราและมีเม็ดซ่าขึ้น support ด้านบนแบบนี้ ให้เราหาจังหวะกดซื้อลงแบบนี้อันนี้คือ2เงื่อนไขที่ใช้ ในสัญญาณนะทุกคนและอีกเงื่อนไขหนึ่งคือ ต้องมี สัญญาณเกิดขึ้นด้วย มาอย่างดูคู่ GJ แล้วมาดูกันว่าเข้าเงื่อนไขไหม จริงๆแล้วเข้าเงื่อนไขนะครับทุกคนวิ่งเหนือเส้นที่แท่งเปิดแท่งนี้เห็นไหม แท่งเปิดแท่งนี้นะ โอ้โหเน็ตหลุด <laughs>